ถัดมานะคะจะเป็นทฤษฎีบทที่เกี่ยวข้องกับเส้นสัมผัสของวงกลมและรัศมีค่ะ โดยจะมีทั้งหมดสองทฤษฎีบทนะคะ อันแรกเลยก็คือ เส้นสัมผัสวงกลมจะตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมที่จุดสัมผัส และทฤษฎีบทอีกอันนึงก็คือเส้นตรงที่ตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมที่จุดจุดหนึ่งบนวงกลมนั้นจะเป็นเส้นสัมผัสของวงกลมที่จุดนั้นค่ะ อ่า ก่อนที่เราจะไปพิสูจน์เนี่ยเราก็จะกำหนดให้เส้นตรง เอ บี เนี่ยสัมผัสกับวงกลม O นะคะที่จุด P อ่าอ่า แล้วเราต้องการที่จะพิสูจน์ว่าเส้นตรง เอ บี เนี่ยจะตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง โอ พี ค่ะอ่า เรามาเริ่มพิสูจน์กันเลยค่ะ อ่า ในการพิสูจน์นะคะ เราจะเนื่องมาจากว่าเส้นตรง เอ บี เนี่ยจะสัมผัสกับวงกลม O ที่จุด P ค่ะ ดังนั้นนะคะจุด P จึงเป็นจุดจุดเดียวบนบนเส้นตรง เอ บี ที่อยู่บนวงกลมค่ะ อ่า เนื่องจากเส้นตรง เอ บี สัมผัสวงกลม O ที่จุด P ดังนั้นจุด P จึงเป็นจุดจุดเดียวบนเส้นตรง เอ บี ที่อยู่บนวงกลมอ่า ถัดมาค่ะเราก็จะกำหนดให้ Q เนี่ยเป็นจุดบนเส้นตรง เอ บี นะคะ ซึ่งไม่ใช่จุด P อ่ะ มากำหนดกันก่อน ให้ Q เป็นจุดบนเส้นตรง เอ บี ที่ไม่ใช่จุด P อ่า เมื่อเรากำหนดจุด Q ลงมาบนเส้นตรง เอ บี แล้วเนี่ย เราก็จะลากส่วนของเส้นตรง โอ คิว ค่ะ อ่า ก็คือเส้นนี้ เราจะลากส่วนของเส้นตรง โอ คิว แล้วเราก็จะได้ว่าส่วนของเส้นตรง โอ คิว เนี่ย จะตัดกับวงกลม O ที่จุดจุดหนึ่ง ก็คือเราจะให้เป็นจุด R นะคะ อ่า นำมาเขียน ลากส่วนของเส้นตรง โอ คิว จะได้ว่าส่วนของเส้นตรง โอ คิว ตัดวงกลม O ที่จุดตัด อ่า คือจุด R ที่เรากำหนดนะคะ อ่า ถัดมานะคะ เราก็จะสังเกตเห็นได้ค่ะว่า ส่วนของเส้นตรง โอ คิว ก็คือเส้นนี้นะคะ จะมีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง โอ อาร์ ก็คือตรงนี้ บวกกับส่วนของเส้นตรง อาร์ คิว นั่นเองค่ะ อ่า อ่า ส่วนของเส้นตรง โอ คิว จะเท่ากับความยาวส่วนของเส้นตรง โอ คิว จะเท่ากับความยาวส่วนของเส้นตรง โอ อาร์ บวกกับส่วนของเส้นตรง อาร์ คิว ค่ะ อ่า ดังนั้นเราก็จะสามารถสรุปได้ว่า โอ คิว เนี่ย จะมีความยาวมากกว่า โอ อาร์ ค่ะ อ่า และเนื่อง เนื่องจากว่าเราสังเกตได้ว่า โอ พี และ โอ อาร์ เนี่ย ต่างก็เป็นรัศมีของวงกลมใช่ไหมคะ ดังนั้นอ่ะ โอ พี และ โอ อาร์ ก็จะมีความยาวเท่ากันนั่นเองค่ะ อ่า ก็จะทำให้ได้ว่า โอ คิว เนี่ย จะมากกว่า โอ พี นั่นเองค่ะ อ่า โอ คิว ตรงนี้ก็จะมากกว่า โอ พี ตรงนี้นั่นเอง อ่า ในทำนองเดียวกันเนี่ย เราจะได้ว่าส่วนของเส้นตรงทุกเส้นที่ลากจากจุด O ไปยังจุดใดๆ ไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นจุด P หรือว่าจุด R แล้วเนี่ย ก็จะอยู่บนส่วนของเส้นตรง เอ บี ใช่ไหมคะ ที่ไม่ใช่จุด P เราก็จะได้ว่ายาวกว่า โอ พี เสมอนั่นเอง อ่า จะได้ว่า ส่วนของเส้นตรง ที่ลากจาก จุด O ไปยังจุดใดๆ บนส่วนของเส้นตรง เอ บี ที่ไม่ใช่จุด P จะยาวกว่าส่วนของเส้นตรง โอ พี เสมอ อ่า และเราก็สังเกตได้ว่าจากทางสมบัติเรขาคณิตที่ว่าเมื่อเรา เมื่อเรากำหนดส่วนของเส้นตรงเส้นหนึ่งมาให้นะคะ ในบรรดาส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดจุดหนึ่งที่อยู่ภายนอกเส้นตรงไปยังเส้นตรงนั้นแล้วเนี่ย ส่วนของเส้นตรงที่สั้นที่สุดก็คือส่วนของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับที่ตั้งฉากกับเส้นตรงเส้นนั้นนั่นเองค่ะ อ่า มาเขียนกันก่อนนะคะ และจากสมบัติทางเรขาคณิตที่ว่า เมื่อกำหนด เส้นตรงเส้นหนึ่งมาให้ ในบรรดา ส่วนของเส้นตรง ที่ลากจากจุดจุดหนึ่ง ที่อยู่ภายนอก เส้นตรง ไปยังเส้นตรงนั้น ส่วนของเส้นตรงที่สั้นที่สุด คือ ส่วนของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นตรงนั้นนั่นเองค่ะ อ่าและจากสมบัติทางเรขาคณิตที่ว่าเมื่อเรากำหนดเส้นตรงเส้นหนึ่งมาให้ในบรรดาส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดหนึ่งที่อยู่ภายนอกเส้นตรงไปยังเส้นนั้น ส่วนของเส้นตรงที่สั้นที่สุดก็คือส่วนของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นตรงนั้นนั่นเองค่ะอ่าและจาก นี่ตรงและจากวงกลมนี้นะคะ เราก็จะได้ว่า ส่วนของเส้นส่วนของเส้นตรง โอ พี จะตั้งฉากกับเส้นตรง เอ บี นั่นคือ ก็คือเป็นไปตามทฤษฎีบทก็คือ เอ บี เนี่ยตั้งฉากกับ โอ พี ตามที่เราต้องการพิสูจน์นั่นเองค่ะ อ่า เรามาเขียนสรุปกันเลยนะคะ ดังนั้น อ่ะ เขียนจะได้ ส่วนของเส้นตรง โอ พี ตั้งฉากกับ เส้นตรง เอ บี นั่นคือ เส้นตรง เอ บี ตั้งฉากกับ ส่วนของเส้นตรง โอ พี ตามที่เราต้องการพิสูจน์นั่นเองค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะข้อนี้